อยู่ด้านนี้ก็มี แต่ที่ที่อยู่ตรงนี้เป็นผู้หญิง เหมือนเป็นเจ้าที่ตรงนี้ ยังไม่ได้ไปเกิด ใส่ใส่เสื้อสีออกสีน้ำเงินนะ ผมยาวๆผมก็เลยถามมีใครนอนอยู่ที่นี่บ้าง อยู่ด้านนี้ก็มี แต่ที่ที่อยู่ตรงนี้เป็นผู้หญิง เหมือนเป็นเจ้าที่ตรงนี้ ยังไม่ได้ไปเกิด ใส่ใส่เสื้อสีออกสีน้ำเงินนะ ผมยาวๆผมก็เลยถามมีใครนอนอยู่ที่นี่บ้าง แล้วก็ ต้นที่มัน เป็นสี สีสันทีนี้พี่ไม่ค่อยได้ดูแลหรือว่ากลัวคนงานดูแลก็ซื้อต้นไม้ปลอมเลย ครับอ่าให้มันสูงประมาณเนี้ย สองสองสองกระถางพอ แต่ตรงนั้นนะให้มันเป็นรางเนี้ยที่วางเนี่ย ขอท่านพญานาคราชอนุเคราะห์อนุเคราะห์ ข้าพเจ้าด้วยเรื่องที่ดินที่จอดรถที่พี่จะพูดถึงว่า ว่าปรารถนาเนี่ย ว่าขอให้เขาขายและแต่